อ่ะพี่เบิร์ดครับ แบบเบิร์ดโชว์ครั้งนี้ครับมันติเบิร์ด
ครับ
อืมไป
ก็แค่เสี้ยวเดียวเองครับหนึ่งเพลงครับ
อ่า
ทั้งหมดมี 36 unit ครับ นี่เพียง 1 unit เท่านั้นเอง แล้วคิดดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง <laughs>
ทุกวันนี้ซ้อมวันกี่ชั่วโมงพี่เบิร์ด
ทุกวันนี้พี่เบิร์ดซ้อมอย่างน้อยที่สุดนะครับ ที่ตึกเนี่ยวันละ 6 ชั่วโมง ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ทีนี้ ก็ต้องเห็นใจ แดนเซอร์ ซึ่งเขา งานตอนนี้งานเยอะมากเลยมีคอนเสิร์ตเกือบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบ่งกันไปครับ พี่เบิร์ดก็ได้แค่วันละ6 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่ไปต่อที่บ้านอีกครับ
แต่6 ชั่วโมง part ไหนที่แบบต้องโชว์ยาวสุดอะพี่เบิร์ด
สบายมากครับเล่นพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
นี่คือพร้อม100%แล้วพี่เบิร์ด
พี่น้องว่าพี่พร้อมไหมอะ
พร้อมอยู่พร้อมอยู่พร้อมอยู่
เอาครับโอ้โห มาไง
จริงๆทั้งหมดยังมี
จริงๆพอซ้อมๆไปพี่เบิร์ดแดนเซอร์มีบ่นเหนื่อยบ้างไหมคะ เพราะว่าเต้นหนักมากๆเลย
มีครับ มีครับมีครับมีครับพี่สงสัยว่า
ค่ะ
เขาเหนื่อยทำไม พี่ถามว่า เราไม่มีเวลาเหนื่อยนะน้อง พี่ว่าไม่เหนื่อยหรอครับไม่ค่ะ <laughs> ไม่เหนื่อยครับ เสร็จงานแล้วให้ว่ากันครับ <laughs>
ที่ว่าพอพูดถึงคอนเสิร์ตว่ามัน Multiverse มันอาจจะต้องมีหลายๆ part ที่จะมารวมกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่ครับใช่ครับคือ ต้องตั้งแต่การทำงานเลยนะมัน multi มันแบบมีหลายๆมันเป็นจิ๊กซอว์นะครับคือด้วยเมื่อกี้ที่พี่บอกว่างานเราเยอะช่วงนี้ใช่ไหมครับ คนไทยผ่านอะไรมามากมายแล้วผ่านเรื่องวุ่นวายเต็มไปหมด พอถึงวันเวลาที่เขาจะมีความสุขเราต้องอัดเขาให้เต็มที่ฉะนั้นนักร้องมีเท่าไหร่ออกอัดหมดเลยครับออกเต็มที่ฉะนั้น ถามอะไรพี่นะ
<laughs> มันมีหลายส่วนที่ต้องมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
ใช่ครับ เราจึงต้องเป็นแยกเป็นจิ๊กซอว์กันการซ้อมก็เหมือนกันครับการซ้อมก็เหมือนกันก็คือ การซ้อมซ้อมนู้นที่ซ้อมที่แล้วมารวมกัน แดนเซอร์ก็ซ้อมแดนเซอร์พี่ก็สอนพี่แล้วก็ พี่ก็จะไปปรากฏตามที่ต่างๆ ใน คอนเสิร์ตนะครับ อุ้ยไม่เอาไม่พูดครับ
ว่าเรา spoil เหรอพี่เบิร์ด
แบบเบิร์ดครั้งนี้เห็นว่ามีหลายจักรวาลด้วยมีจักรวาล
เออ
ใช่ครับในจักรวาลที่เห็นได้ก็คือจักรวาลของคอนเสิร์ต
อะไรบ้าง
ก่อนเลยเปิดหน้าเอ้ยไม่เอาไม่พูดดีกว่า
ไหนๆก็พูดแล้ว
ก็จักรวาลก็มีจักรวาลของโกโบรินะครับแต่คราวนี้เนี่ยโกโบริเขาไม่ได้มาเป็นโกโบริของเขาเขาเป็นนีโอโกโบริเขาเป็นโกโบริที่เป็นนวเดย์
ค่ะ
พี่ไปเอามันมา มันยังไม่ตายครับ โกโบริยังไม่ตายครับยังอยู่ครับยังอยู่กับพวกเราครับ
แล้วพาอังสุมารินมาด้วยไหมฮะ
เขาพามานะแต่ว่า เขาต้องเลือกก่อนนะ นี่
จริงๆหลายๆคนรอลุ้นแขกรับเชิญเยอะมากๆเพราะว่าหลายๆท่านก็อยากจะมาเป็นแขกรับเชิญให้พี่เบิร์ด
ใช่ครับพี่เบิร์ดอะพี่เบิร์ดช่วย ให้พี่เบิร์ดเลือกไม่ได้นะครับพี่เบิร์ดเอาหมดเลยครับ <laughs> ต้องให้พี่เล็กเป็นคนเลือกให้ทีมงานเป็นคนเลือกครับ
และอย่างใน part ของเพลงพี่เบิร์ดเลือกยังไงบ้างเพราะว่าเพลงเราฮิตหลายเพลงเยอะมากเราจัดสรรยังไง
คือเรื่องเพลงเนี่ยนะครับ เพลงมันแล้วแต่ เรื่องใจคนเนี่ยหนักกว่าเรื่องเพลงว่าทำไมถึงได้มีแบบเบิร์ดต่ออีกอะ ป่า37 ปีแล้วทำไมยังเชื่อถือพี่เบิร์ดคนนี้ผู้ชายคนนี้อยู่อะอายุก็เยอะแล้วนะยังเต้นยังไม่มีใครสงสารพัฒนาพี่เบิร์ดเลยพี่เบิร์ด70 แล้วจะ 7
อันนี้บอกใครบอกคนนู้น
บอกคนดูบอกฟ้องหมดเลยฟ้องหมดทุกคนเลยครับ
ไม่แล้วไม่บอกคนข้างๆนู่น
บอกนี่ <laughs>
ยุ่งพี่เบิร์ด เออ
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยก็เลยเราเฉลี่ยกันนะครับเฉลี่ยพี่เบิร์ดเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเป็นนักร้อง 80 90 เพราะฉะนั้น ก็เลยเอาดึงเอา 80 90 มานะครับแล้วก็ดึง เยอะแยะไปหมดเลยครับ
แต่แกรมมี่แต่ในตึกแกรมมี่มีเพลงใหม่ๆเยอะนะของเด็กรุ่นใหม่พี่เบิร์ดเอามาด้วยไหมกับคอนเสิร์ตครั้งนี้
ไม่บอกครับ
พี่เบิร์ดรู้สึกว่าแบบเบิร์ดมันอยู่มาทุกยุคทุกสมัยเราคิดไหมว่าเราจะอยู่ไปถึงยุคไหนหมายถึงว่าจะให้มันแบบยืดอายุไปถึงยังไงบ้างตั้งเป้าไหม
พี่เบิร์ด ไม่เคยตั้งเป้าเลยพี่เบิร์ดเคยบอกกับทุกคนแล้วว่า แบบเบิร์ดเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วครั้งต่อไปเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยยังไม่รู้ว่าจะได้เกิดหรือเปล่าเลยครับแต่เนี้ยมันดำเนินมาได้37 ปีแล้วครับแล้วก็หลายๆคอนเสิร์ตแล้วพี่เบิร์ดขอบคุณตรงนี้มากๆนะครับที่อนุญาตให้พวกแล้วก็ไว้ใจพวกเรา ชาวแบบเบิร์ดนะครับ ขอบคุณมากๆพี่เบิร์ดคิดว่าคราวนี้ จะทำให้ที่สุดถึงที่สุดเลยครับแล้วก็ ครั้งต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ในปีต่อไป ครับผม
มีส่วนไหนที่หนักใจที่สุดพี่เบิร์ดในคอนเสิร์ตครั้งนี้
หนักใจที่สุด ไม่มีเลยว่ะเฮ้ย
ก็คือเดี๋ยว
ไม่มี
จะไปอิมแพกเลยเพราะว่าดูพร้อมมากแล้ว
พร้อมแล้ว
คือ ถ้าบอกถ้า ใช่ถ้าเขาบอกว่าพี่เบิร์ดได้เลยครับผมเล่นเลยครับแต่ Impact เรามีที่เดียวนะครับเราต้องแบ่งกัน เราต้องแบ่งกัน
คอนเสิร์ตครั้งนี้พี่เบิร์ดจะเปลี่ยนชุดกี่ชุด
เฮ้ยชุดเหรอ วันนี้เนี่ยถ้าเผื่อพวกเราเดี๋ยวพี่เบิร์ดพาไปโชว์
อ่า
แอบสังเกตเห็น
เอายัง เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ได้ครับกำลังมันกับกำลังมัน พี่เบิร์ดเปลี่ยนหลายชุดเลยครับ หลายชุดเลยกันแล้วก็แต่ละชุดของพี่เบิร์ดนะครับ น้องเอ๋ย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 น้องรับรองนั่งตะลืมไม่ลง แล้วก็แดนเซอร์นะครับโอ้โห เลิศครับ
แอบสังเกตเห็นข้างหลังพี่เบิร์ดค่ะเป็นแบบ
เออมาแบบ
ใจเย็นนะมันเห็นแล้วนะ
คอนเสิร์ตครั้งนี้ของเบิร์ดได้เลือกเพลงเองทั้งหมดประมาณสักกี่เพลงที่ว่าเป็นเบิร์ดเลือกแล้วต้องมีนะ
เบิร์ดไม่เลือกเลยครับเพราะว่าเพลงบทเพลงของเบิร์ดเนี่ยเบิร์ดร้องในห้องอัดเนี่ยเบิร์ดรักทุกเพลงเลย ฉะนั้นเนี่ย แล้วแต่ทีมงานทุกอย่างแล้วแต่ทีมงานหมดเลยเพราะทีมงานเป็นคน research เขาคงไม่หาอะไรที่ไม่ดีมาให้เบิร์ดหาให้คนดูของเบิร์ดแน่นอน
พี่เบิร์ดมีรักเอ่ยไหมกำลังฮิตมากเลยประกอบละคร
เอา เดี๋ยวพญานาคมานะ พี่มีแต่พญานาคตัวน้อย
แป๊บนึงพี่เบิร์ดถ้าพี่เบิร์ดตอบอย่างนี้มันต้องมีภาพ insert
อ้ายหมา มันจะดูพญานาคเบิร์ดครับ ไปดูได้
อุบไว้ก่อน
อุบไปก่อนอุบไปก่อน
พี่เบิร์ดเห็นกระแสเพลงนี้ไหมคะรักเอ่ย
เห็นครับเห็นครับประมาณ600วิวแล้วใช่ไหมครับ6 ล้านวิว6ล้านวิวแหมพูดผิดเดี๋ยวนะตกเลยนะ
ฮิตมากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณแทน นักแสดงทุกๆคน ขอบคุณแทน คนทำงานทุกคนของละครด้วยนะครับ มันดีนะไปยุ่งกับใครเขาแล้วเขาก็เจริญเนาะ ไปยุ่งกับใครเขาแล้วเจริญแล้วมันดีเนาะน้องว่าไหมเออ
อ๋อเพราะพี่เบิร์ดไม่ได้มีเพลงประกอบละครนานนาน
ใช่ครับพี่เบิร์ดไม่มีมานานแล้วแล้วก็พี่เบิร์ดก็รออ้าปากรอครับว่าเมื่อไหร่จะได้ร้องเพลงและเมื่อไหร่ จะได้เจอกันอีก <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับอุตส่าห์มากันวันนี้เต็มเลย
พี่เบิร์ดจ๋าหนูขอเมื่อกี้ตอนโชว์เรามาซิง ตอนโชว์เรามาซิงเมื่อกี้มัน
สวยนะวันนี้
เอาสิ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 
ไม่ได้
เอาสิ
เลย
เอาสิ
ขนาดตองแล้ว
คอนเซ็ปต์มันเป็นยังไงพี่เบิร์ดเพราะดูความอลังการอยู่เมื่อกี้
ใช่ครับ คอนเซปต์ของเพลงนี้คือรวมทั้งเอเชียเลยนะครับมีทั้งจีนมีทั้ง
อ่า
ลาวมีทั้งไทย
จ้ะ
มีหมดเลยครับมีทั้งเอเชียของเราเลยรวมไว้ในเพลงเพลงเดียวจึงเอามันนำมาให้พวกเราได้เห็นกันครับ
ซึ่งก็เป็นหนึ่งโชว์ที่พิเศษบนเวทีแน่นอน
ใช่ใช่ครับ ถ้ามี costume มีแสงสีเสียงโอ้โห เต้นจะซิปแตกเลยครับ ซิปเสื้อไว้เฮ้ยซิปเสื้อ
มีซิปเสื้อ
พี่เบิร์ดครั้งนี้ใครคุณทำออกแบบ costume ให้พี่เบิร์ด
costume ครั้งนี้ก็มีคุณผักกาดกับคุณแหม่มสองคนรวมกัน
อ๋อได้มือหนึ่งของเมืองไทยมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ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 
พี่เบิร์ด
ขา
มีเทคนิคการดูแลสุขภาพยังไงบ้าง
โอ้โหน้องเอาเสื่อมาปูกันเลยดีกว่า เพราะว่าคือ อย่างแน่ๆคือฟังตัวเองครับฟังตัวเองว่าเขาต้องการอะไร ฟังตัวเองก่อนไม่ใช่แบบว่าอิ่มจะแย่แล้วต้องกิน ตัวเองบอกว่ากินเราต้องไม่กินเราต้องฝืนตัวเอง <laughs> อันนั้นต้องฝืนตัวเองแล้วก็ กินให้ได้เยอะที่สำคัญคือนอนให้ได้เยอะครับนอนให้ได้เยอะ กินนอนแล้วก็ แค่นั้นพอละกินกับนอน อึด้วยอึอึอึให้ได้เยอะด้วย
แล้วเมนูโปรดที่พี่เบิร์ดชอบกิน
อะไรนะครับ
เมนูโปรด
พี่เบิร์ด เมนูโปรดอะไรวะ
ตอนนี้
วันนี้เหรอครับ
ช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินครับช่วงนี้เขาไม่ให้กินครับ ช่วงนี้
ทำไมเดี๋ยวก่อนพี่เบิร์ดก่อนทำไมไม่ให้พี่เบิร์ดกิน
เขาไม่ให้กินเขาไม่ค่อยกินจริงๆครับเขาไม่ให้กินอะไรเท่าไหร่เขาให้กินแต่พวกผลไม้บนโต๊ะมีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยเป็นลิงเป็นค่างหมดแล้วครับตอนนี้
ก็อยากพี่เบิร์ด
แล้วจริงๆมีเมนูไหนที่ไม่กินไหมครับช่วงนี้หมายถึงว่าที่ผ่านมาไม่กินเพื่อรักษาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ต้องไม่กินเลยใช่ไหมครับไม่กินเลยก็
รักษาสุขภาพ
ไม่มีนะครับ เบิร์ดกินหมดแต่กินน้อยกินมาก
อ๋อ
กินน้อยถ้าเกิดอันไหนที่เราคิดว่ามันไม่ดีเราก็กินน้อยๆ หรือว่าอิบกินละ
อ่า
ให้คนอื่นกินก็เหมือนเรากิน
หมูกระทะเคยไปกินไหมคะหมูกระทะเคยไปกินไหมครับ
อะไรนะครับ ไม่เคยครับ
จริงเหรอโอ้โห
ไม่เคยกินครับ ไม่เคยกินครับ
แต่หมาล่ากำลังมานะอันนี้เป็นเมนู
มาแล้วนะ
ไม่เคยกินครับ
พี่เบิร์ดอยากลองอะไรแบบอย่างนี้ไหม
ที่แบบ
ที่อยู่ใน in trend แบบว่าหมูกระทะหมาล่าชาบูอะไรอย่างเงี้ย
หมาล่ามีด้วยเหรอ
จะไป
หมาล่า
หลายปีแล้วก็
เออเห็นช้างบอกพี่เหมือนกันว่าจะพาไปกินหมาล่า เออ อ้าวไอ้หนุ่มมันก็อยากให้พี่ไปกินอะไรวะกุ้ง กุ้งถัง มีไหมมีไหม
มีเมนูกุ้งถังมี
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะพี่เบิร์ดค่ะขออนุญาตแสดงความยินดีกับการเป็นศิลปินแห่งชาติกับพี่เบิร์ดค่ะ
โอ้ยอะไรนะน้องจ๋า
แสดงความยินดีกับการเป็นศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติ
ศิลปินแห่งชาติ
อ๋อพี่เบิร์ดนะ กับความเป็นศิลปินแห่งชาติที่เบิร์ดว่า พี่เบิร์ดให้ไปเยอะแล้วมั้งให้หมดทั้งชีวิตแล้วครับสำหรับอาชีพและสำหรับความเป็นไทยนะครับพี่เบิร์ดให้แล้วแล้วก็พี่เบิร์ดได้รับพี่เบิร์ดสิ่งที่เบิร์ดทำไปก็ยังอยู่ในสายตาของทุกคนพี่เบิร์ดชอบพี่เบิร์ดมีความสุขครับขอบคุณมากๆครับ
วินาทีแรกที่ได้ทราบว่าได้ติดให้เป็นศิลปินแห่งชาติความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพี่เบิร์ด
คนข้างๆพี่เบิร์ดน่ะ มีอาการมากกว่าพี่เบิร์ดนะ พี่น้องพี่น้อยแล้วก็พี่เล็กอะไรพวกนี้ครับกรี๊ดกันสุดฤทธิ์เลยครับเพราะว่าเขาถ่ายทอดสดด้วยครับ พี่เบิร์ดก็ซ้อมอยู่พี่เบิร์ด อะไรวะอะไรวะอะไรวะ เพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้ดีใจดีใจครับ
คำว่าศิลปินแห่งชาติสำหรับพี่เบิร์ดเองมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับพี่
มันยิ่งใหญ่มากครับสำหรับพี่เบิร์ดคือพี่ไม่อยากจะแทนคำว่ามันเลย ความเป็นศิลปินแห่งชาติเขายิ่งใหญ่ของเขาอยู่แล้วแล้วก็เขายิ่งใหญ่ด้วยการตัดสินเขายิ่งใหญ่ด้วย คนที่ได้ไปเขายิ่งใหญ่ด้วยกรรมการ เขาคัดกรองแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ย คือไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ มีช่วงที่ เผ็ดมีช่วงที่เร้าใจมากมายครับกว่าจะได้ตัวศิลปินแห่งชาติมา พี่เบิร์ดไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าศิลปินแห่งชาติเขาเรียบร้อยนั้นเลยพี่เบิร์ดเป็นลิงคนเดียวครับ
พี่เบิร์ด
พอมีคำนี้มาต่อท้ายชื่อพี่เบิร์ดเนี่ยพี่เบิร์ดรู้สึกว่าพี่เบิร์ดต้องมีการปรับ
ไอ้ยา พี่เห็นปั๊บพี่แบบไอ้ยาก่อนเลยว่าตายแล้วจะเสียเขาไหมเนี่ยเราต้องไม่เสีย พี่เล็กบอกให้ท่องเอาไว้ให้ท่องเอาไว้ว่าเป็นศิลปินแห่งชาติได้ท่องไว้ อย่าคึกมากระเบิดแล้วพี่อ่ะ ได้ไงวะเห็นไหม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 ได้ไงครับเงี้ยเหรอได้ไงครับ
แต่รู้สึกไงว่าเราก็สร้างบรรทัดฐานของศิลปินแห่งชาติ
ใช่ครับ
แบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่ง
คืออย่างหนึ่งคือที่ทำก็คือพี่ทุกครั้งเวลาพี่มีโชว์พี่จะมีความเป็นไทย ใส่เข้าไปทุกครั้งใช่ไหมจ๊ะน้องๆเห็นใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ
พี่เบิร์ดพอย้อนกลับไปเราคิดไหมว่าเราเดินเส้นทางนี้เราจะได้มีวันนี้เป็นศิลปินแห่งชาติณวันนั้นน่ะ
ดู
ขอโทษคำถาม
ดูพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเคยคิดไหมว่าเราจะได้วันนี้
ไม่เคยคิดเลยครับเพราะว่า พี่ว่าเขายิ่งใหญ่อะเขายิ่งใหญ่มากเลยศิลปินแห่งชาติเขายิ่งใหญ่มากแล้วก็ ครูที่ได้กับครูที่ตัดสินให้ได้อะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ อย่างพี่เหงาเนี่ยครับพี่ไปเจอกันงานเนี้ย คุณยุทธนามุกดาสนิท ศิลปินแห่งชาติ โอ้โห เขา announce กันอย่างขนาดนี้นะแบบ แล้วต้องใช้แม่งใจศิลปินแห่งชาติไหม
เบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์ศิลปินแห่งชาติ
<laughs> ลิงนะ ไม่ พี่ทำให้ดีที่สุดนะครับไม่เสียชื่อทุกคนครับผม
กลับมาที่
แล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้ของเบิร์ดได้ซ้อมทุกเพลงแล้วหรือยัง
ฮะ
ซ้อมทุกเพลงแล้วหรือยัง
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ทุกเพลงเลย
พรุ่งนี้เล่นได้แล้วครับพี่ พี่แอด
พี่แอด ขอบคุณมากเลยจำชื่อ
กลับมาคอนเสิร์ตครั้งนี้คุณดูจะต้องจะไหวกับพี่เบิร์ดไหม
คนดูครั้งนี้เนี่ยพี่เบิร์ดขอเลยนะครับว่าอย่าใส่ส้นสูงมา ให้ใส่รองเท้าผ้าใบมา จะได้เหยียบกระทืบไปได้เต็มที่เมื่อถ้าเผื่อใส่ส้นสูงมาแล้วห่วงสวยเนี่ยมันจะไม่มันนะแล้วนานๆเนี่ยมันมีนาทีหนึ่งแบบเบิร์ดมีนาทีหนึ่งแบบเบิร์ดจะต่างไปจาก คอนเสิร์ตเยอะนะครับคือ Singing Bird เกิดจะเป็นพระเอกคือหูฟังเราใช่ไหมครับเราจะฟังเสียงร้องของพี่เบิร์ดฟังเสียงร้องคอรัสฟังเสียงร้องของดนตรี แต่คราวนี้เนี่ยพระเอกคือ ทั้งหมดเลยเป็นโชว์หมดเลยนะครับได้เห็นเราจะได้เห็นหมดเลยว่า พี่เบิร์ดไปอยู่ตรงไหนตรงนี้เป็นยังไง มันเขี้ยวอยากบอกครับ
เวทีนี้ออกแบบมาที่ให้แบบว่าพี่เบิร์ดไปได้ทุกจุดของ Impact เลยไหมฮะ
<laughs> ถนนตัดผ่านหน้าบ้านใครพี่ไปหมดเลยครับ
พี่เบิร์ดช่วงนี้คนขึ้นสลิงโรยตัวโหนกันเยอะแยะเลยเอาด้วยไหม
ไม่ พี่ทำมาก่อนเลยเฟ้ย
ครั้งนี้พอแล้ว
พอแล้ว
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ